ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์กับเพื่อนๆกลับมาเล่น Roblox ใน map Floppa ภาค 2 อีกครั้ง ก่อนจะไปดูคลิปของเราฝากน้องๆ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราหลังดูเสร็จหรือกำลังจะดู ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรานี่อย่าลืมกดด้วยนะเวลาลงคลิปเนี่ยน้องๆจะได้ไม่พลาดมาเม้นหนึ่งก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย <laughs> อันนี้เป็นลักมาจากข้างบ้าน
แล้วไปขโมยไก่ชนแถวบ้านเขามาทำไมล่ะ
โรบินลูกพ่อแกกินไก่ฉันเหรอ
<laughs>
เคยดูเปล่า ว่าคดีเด็ดอะตอนที่มันหมั่นไส้ที่มันแพ้ไก่ชนอะแล้วมันเอาไก่เพื่อนบ้านไปแกงไก่แล้วมันก็ชวนเพื่อนบ้านมากินไอ้เพื่อนบ้านไม่รู้เป็นไก่ตัวเองอะ โอ้ แหนสวัสดีน้องๆคนดูที่น่ารักของโซเจอร์ทุกคนด้วยแน่วันนี้แหมมาแปลกหน่อยวันจันทร์พี่ไม่ลงคลิปไม่ใช่เหรอมีปัญหาเลยต้องลง late มาลงวันจันทร์นะเป็นคลิป Roblox สวัสดีวันนี้ใครมาบ้างเนี่ย แกอีกแล้วนะ
ใช่แล้วทักทายอุดๆหน่อยสิ
สวัสดีไอหมู
ช่วงนี้ อุดๆโดนลงโทษนะให้งดของโปรดมันอย่างแครอทอ่ะ
แกมันงั้นไม่ได้นะมันอาจจะอดตายได้นะแครอทอะ
จะให้มันกินผักขมแทนอ่ะ
เอิร์ธไม่กินผักขมเอิร์ธจะกินแครอท
ถล่มสวนหลังบ้านของเพื่อนบ้านแถวบ้านเราแกต้องโดนลงโทษ
I don't want to die.
แล้ววันนี้เรามีน้องโลลี่มาด้วยสวัสดีครับป้า <laughs> ทำไมการแต่งตัวเริ่มแก่ลงเรื่อยๆนะ
กระโปรงแปลกๆนะมีใครเห็นไหมฉันปะ
มันคือความผิดพลาดเลย
ขาไม่นะขาใหญ่เกินไป
แล้วคุณเพิร์ดวันนี้เอาจริงวันนี้มาครบเลยนะแต่ว่าเกมมันอัดได้แค่4คนก็ต้องผัดกันเข้านะกิสลี่มาหรือเปล่า ไอเด็กไม่เติมตังค์อะมาแล้วก็ไอเอ็กดี
อือฮึสวัสดีครับ
โอ้ ทำไมถึงไม่เติมเงินบ้างล่ะแค่ตกแต่งให้ตัวเองดูดีขึ้นนั่นเอง
เป็นไงคุณเอ็กดีตัดต่อเก่งขึ้นหรือยังไปดูช่องเอ็กดีได้นะลิงก์อยู่ด้านล่างนะน้องๆเอาละก่อนเราจะไปทำอะไรกันนี่คือน้องผู้โชคดีที่หาน้องมัสคอตเจอจากคลิปที่แล้วนี่หากันดีแล้วเกินตาดีแล้วเกินนะงั้นคลิปนี้เอายากกว่าเดิมมาอีกสักหน่อยละกันหาให้เจอนะน้องมัสคอตแล้วจะได้ไปอยู่ในคลิปถัดไปน้องผู้โชคดีที่หาน้องมัสคอตเจอ
นายก็ย่อให้มันแบบให้หาแบบเนี่ยให้รูปแบบเล็กขนาดเท่าอะตอมเลยดิ
แกจะบ้างั้นเดี๋ยวเด็กก็หาไม่เจอแล้วก็ไม่ตอบกันนะสิอ่ะเราคุณเพิร์ในเมื่อคุณเป็นคนที่แบบเรียนรู้เกมแล้วเดินเกมไวมากๆเลยเรามีอะไรตกค้างที่ยังไม่ได้ทำใน Floppa 2บ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็เห็นซื้อชั้นใต้ดินได้แล้วอ่ะ
gaming Floppa
มันคืออะไรลองซื้อดูซิ2,000เอง
เงินเราก็เยอะเลยไหมเราไม่ซื้อเลยเนี่ยซื้อเลยละกันอันไหนที่ยังไม่ได้ซื้ออ่ะ
คอมใหม่ฟาบาโอ้โหดูภาพโปรไฟล์หน้าจอซะก่อน
เนี่ย gaming gear gaming
ซื้อชั้นใต้ดินเลยมันใช้500,000
ได้เลยคุณเพชรอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ๋อนี่ไง basement key มาใต้ดินไปดูหน่อยมีอะไร
อ่ะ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 
โอ้
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เห็นมือ
ไม่เห็นมี
มันว่างเปล่า
มันไม่มีอะไรอ่ะเราต้องซื้ออะไรหรือเปล่าซื้ออะไรไป
อะไร
โอ้ยมันอีกแล้ว
เฮ้ยไปอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอใช่ตัวเดิมปะความเชื่อเหมือนเดิมปะเนี่ย
ความเชื่อ
อีกแล้วเหรอ
แย่
เฮ้ยแต่มันขึ้นไม่กี่บาทเองอะ
เฮ้ยดูถูกมันมากเกินไปแล้ว
เอ้ยมันขึ้นทีละ 2-3 บาทเองอะกดไปกดไปกดไปน้องโรลี่กดไป
ไม่ต้องเป็นนายเท่านั้นถึงจะสามารถไอ้นี่ไหว้บูชามันได้
งั้นหลบไปให้ฉันอยู่คนเดียวฉันต้องทำพิธีฉันต้องการสมาธิ
ทุกคนเอาปูนซีเมนต์มาถมช่องใต้ดินเลยไม่ต้องให้ออกเพิร์ดครับเขากำลัง
นี่มันซื้อได้หลายอย่างเลยซื้อทีวีได้ด้วย
หมกมุ่น <laughs> อ้าวขึ้นไปอีกทีมีปาร์ตี้แล้วเหรอรู้ตัวด้วยเหรอ
บาเต้
จ่ายตังค์มาอย่างนี้ ไม่เอาไม่เอาฉันจ่ายไม่ได้อย่ามาโกงจ่ายพรุ่งนี้จ่ายพรุ่งนี้อ่ะ เฮ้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 แล้วใครซื้ออะไรด้านล่างเนี่ย
เตาผิง
มันถูกลงมากกว่าภาคที่แล้วเยอะเลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะ
โอ้โหเงินไปตั้ง700,000มันถูกมากเลยนะ
อะไรเงินเรามีเยอะเงินเรามีเยอะเงินเราคูณห้าไม่เห็นหรอเงินเราคูณห้า
ถูกมากเนี่ย เฮ้ยมันเมื่อกี้มันอยู่ 15,000 มันปาขึ้นไป 60,000 แล้ววะ
ถ้าว่าตอนนี้น่าจะแสนอัพแล้วล่ะโอ้โห
แล้วไงหยุดผมไม่ได้หรอก
โอ้โหโอ้โห
ลุยไปเลยเย
เฮ้ย้
โอ้ กลับไปหาพระบิดาอีกครั้ง
เรากดไม่ได้
เกิดไม่ได้
ไม่ไปได้คนเดียว
มีแค่ฉันคนเดียวที่ได้รับเลือกไปยินดีต้อนรับไอ้ลูกชายพ่อ แกเป็นพ่อฉันเหรอ
โอ้เดี๋ยวอะไรทำไมแกคิดอย่างนั้นนะ
เอาเมื่อกี้แกบอกว่า welcome my child ไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้หมายความแบบตรงตัวซะหน่อย
แล้วแกจะพูดทำไมอะ
โอ้มันฟังดูเจ๋งดี
โอ้ยโง่ชะมัดเลยเอาแล้วฉันจะได้รางวัลอะไรไหมเนี่ยฉันทำได้แล้วเนี่ย 100% เต็มละ
งั้นนายเอา artifact ไปสักอันก็ได้นะมันให้พลังงานอันมหาศาลกับแกเอาไปแค่อันเดียวเลือกเอาไปอันเดียว
อยากได้อันไหนอะ
โอ้ก็ได้
เอาไหน
อะไรได้บ้างอ่ะไปดูใกล้ๆเด็กมันเขียนว่าอะไรปะมันบอกว่าอันนี้มันทำให้ฟอปป้าความสุขฟอปป้ามันลดช้าลงบอกว่ามันเป็นอาวุธที่แข็งแรงมากที่ถึงตายก็ยังอยู่กับตัวเรา
โอ้โห ฉันอยากได้ดาบอันเนี้ยโอ้ท่านพระบิดาผมขอดาบเล่มนี้ไปแล้วกันนะ เดี๋ยวส่งกลับแล้ว ดูสิเพื่อนฉันได้ดาบ Excalibur มา
เฮ้ยอะไรนะของมีคม
ดาบจากสวงสวรรค์ดาบจากพระบิดา
เฮ้ยดาบสวยดีนี่
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาพอดีเลยโอ้
พอดีเลย
Excalibur คนเดียวก็พอนี่ Excalibur Excalibur
พอดีเลย
คนเดียว
โอ้โคตรโกงเลย
เนี่ย
คนเดียวพอคนเดียวก็พอ
พี่ด้วย
อย่าเข้ามายุ่งกับหมาข้ามศพฉันไปก่อนชิบะอินุกัดมัน
ขวางทางแล้ว
เก็บผลผลิตไปเร็วเพื่อนๆผลผลิตโตแล้ว
นั่นป้ายอะไรโซเจอร์ข้างบนอ่ะนั่นป้ายอะไรขางบน
โค้คิโคล่าอะไรวะเอ้ยมันมีป้ายฟ้าป้าโปรโมทโคคาโคล่าอยู่อะ
โฆษณา
คน
มันได้ตังค์เพิ่มขึ้นไง
โคคิโคล่า
โอ้แก๊ก
เฮวี
ลูกเยอะ ไม่มีอะไรเหรอ
ไปซื้อขนมกันเถอะหนูหิวแล้ว
โอ้ได้เลยได้เลยอ่ะไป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 
พวกแกคนจะไปไหนจะหนีไปไหน
ไปก่อนนะ ไปซื้อขนม
ซื้อขนมอ่ะ
แล้วก็จะเลี้ยงดูว่าป้าอ๋อไม่เป็นไรฉันจะโทรเรียกไอ้เด็กไม่เติมตังค์แล้วก็ไอ้เอ็กดีมาแล้วกัน
Hey, how you doing?
อ่ะงั้นให้ไปก่อนนะไปไปไปเถอะ
โชคดีซื้อขนมกลับมาฝากด้วย แล้วจะถือไก่ตัวนี้ไว้ทำไมวะ
เราจะถือไว้ทำไม
ไม่รู้เอาเก็บใส่ตู้เซฟไปแล้วกันนะ
ทรมานไก่ยังไม่ดีเลย
ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับไอเด็กไม่เติมตังค์
สวัสดีครับซิลล่า
อย่าเลิกทำเสียงวัยรุ่น
เอา
boxing นะมันเรียกว่าวัยรุ่น boxing อะ
เอ้าทำไมทำไม่ได้หรอ
มันเหมือนแบบพวกวัยรุ่น boxing ลองใหม่ทำเสียงใหม่ดิ
สวัสดีครับสวย
เออ
เฮ้ยเตะมันออกไปดิ
วัยรุ่น boxing อะ
ไปดีกว่าตกปลา
ตกปลาอีกอะไม่มีอะไรทำในเกมจริงๆว่าตกปลาอย่างเดียวไอเอ็กดีมาแล้วเปลี่ยนโอ้เสื้อมาไม่ซ้ำวันจริงๆไอเด็กเติมตังค์เว้ยมันมาชุดไม่ซ้ำกันสักคลิปเลยอยาก
ปลดล็อกชั้นสองปลดล็อกชั้นสองไปเลยกดเลยสาวกูดแมนขึ้นมาเร็ว
เอ้ยไม่ใช่มันซาวกูดแมน
CEO มั้ง
ไม่เหมือนพวกแก๊งยากุซ่าเลยวะแล้วมันทำอะไรได้อะ
นางโง่ๆแล้วก็ทำให้เรามีตังค์เพิ่มขึ้นมันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าเราสามารถกดอันนี้ไปคุยกับมันได้เอาไอ้ถ้วยนั้นได้อีกปะ
ใช่กลับไปหามันได้อีกรอบเหมือนมันจะแพงขึ้นหน่อยอะ
ตกปลาดีกว่า
เอาตังค์มาให้แล้วไอ้นูบไงเอ้ยจะได้ไปแล้วพรุ่งนี้ช่วงนี้พรุ่งนี้ อะไรวะยังไม่เห็นมันให้เลยใครรีดตังค์ไปก่อนวะ
ไปนมมาดูนมนี่ดิไปมาดูดิมาดูนมหน้าบ้าน
เรา ซื้อแมว
อะไรวะมีอะไรหน้าบ้าน
นม
เฮ้ยนม
ฮ่าฮ่า
ขบวนซื้อได้เสื้อฟอปป้าซื้อเสื้อฟอปป้า ขายของเหรอคนขายของแน่เลย
นี่มันไอ้นี่มาขายของนี่หว่า
โอ้โห
อืม
มันมียัน NFT กับ Bitcoin เลยมีบริษัทฟอปป้า Incorporation ด้วย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
นี่เกมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะไม่ได้เกมตกปลานะ
กิซซี่ฟิชชี่แมน
โอ้โห
ไอ้นี่มาตกปลาตลอดเลย
เอาอาหารให้แมวเราไง
เงินไม่ตั้งเยอะซื้อให้ก็พอแล้ว
ปลาดีสุดจะได้ฉลาด
ตอนนี้ไม่มีอะไรมากเป็นรอตังค์เดียวระหว่างนี้แม่งก็ไปนี่ข้างล่างไปเราไม่มีอย่างอื่นให้ทำแล้วอะ
อืม
บันนี่บันนี่บันนี่
ตอนเนี้ย
ถูกต้องงั้นจะกลับไปหาพระบิดาอีกรอบแล้วกัน
โอเคไปกิน
ลงมาทำอะไรสหาย
มีปัญหาอะไรกำลังจะไปเยี่ยมพระบิดาอยากไปด้วยป่ะมีแค่ชายคนเดียวที่ไปได้อะ
แล้วพวกเราล่ะพวกเราไม่คู่ควรเหรอ
จะไปพูดถูกเรื่องไงอย่าบังเอ้ยจะไหวบังมันกดไม่ได้พระบิดาฝากบอกด้วยเขาฝากบอกว่าพวกแกที่ไม่ได้ไปก็ไปแค่ขี้ข้ามันนั่นแหละ
ก็คือขี้ข้าผมนี่แหละ
โอ้ยกระทืบมันเลยไหม
เอาหมายความว่าไง
มีอะไร
กระทืบเลย
อยากฝากบอกให้บิดาป่ะไปแล้วพระบิดา ไปฆ่าพระบิดาดีกว่าไม่อยากคุยกับมันแล้วอะหยิบไปเลยได้ปะต้องคุยด้วยนะฉันขอ artifact อีกอันนึงได้ไหม ได้โปรดเทียก ไม่ตอบไม่ได้โปรดได้โปรดแอม
ไม่
ดึงหนวดแม่งเลยดีไหมไม่ตอบอะ
เฮ้ยคุยอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อไม่เว้นอยู่ไกลไปเว้ยมันเลยมันไม่ขึ้นแชทเลยเพราะเว้นเดินอยู่ไกลไปเมื่อกี้แต่มันคุยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
คุยไปแล้วเหรอ
เราคุยไปแล้ว
อ้าวแล้วมันพูดว่าอะไรอ่ะคนดูดูเหมือนว่ามันมีแชทมันคุยนะแต่ว่าอยู่ห่างเกินไปอ่ะมันเลยทำมันเลยเหมือนว่าพระบิดายิงอ่ะไม่แล้วประเด็นตัวเรามันพูดเหมือนแบบเหมือนเย้ายวนได้คุยแต่มันไม่คุยเฉยๆด้วยไงแหมแชทดักความเหมือนกันนะคุณเนี่ย เอ้ยฉันได้ artifact อันหนึ่งมาแล้วอ่ะน่าเสียดายไม่ได้คุยกับมันเมื่อกี้แต่เด็กๆไม่น่าสนใจหรอกเฮ้ย
อืม
What the fuck?
เฮ้ยคนเนี้ย
ทำไม ทำไมได้เงินเนี่ยเห็นไหม
ขอร้องล่ะ
ทำไม
<laughs> อะไรก็ได้อะนะ
เอาจะได้ไป backroom ได้ไงหากุญแจให้
อ่ะก็หากุญแจมาให้
เอาได้
หามาให้หน่อยหาให้หน่อยอยากไป backroom คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงกักตังมันไม่มีอะไรให้ซื้อ
เราคิดไม่ออกจะซื้ออะไรดี
ก็ไปหาพระบิดาอีกรอบกันมันไม่ให้ไปแล้วมันบอกว่าปลดล็อก artifact ทุกอันแล้วมันไปหาไม่ได้แล้ว
มีใครอยากได้ไก่ย่างไหม
โอเคให้ป้ากินเนอะเอาไปกินซะ
กินได้ปะ
แล้วมันเป็นรูปไก่อย่างนี้เลยอ่ะ
มีขนมปังว่าขนมปังหาซื้อได้ปะนี่ไงขอซื้อขนมปังหน่อยครับ
ใช้เนื้อวัวด้วย
ทำไอเนี่ยไอขนมปังกับชีสให้หน่อยได้ปะ
ทำไม่เป็น
วิธีทำก็อยู่ตรงหน้าเนี่ยบอกทำไม่เป็นเนี่ย
ใส่ใต้มันบอกเลย
ขนมปัง ใส่เอามาใส่ไม่ได้อะ
โอ้โห ไม่ตอนนี้มันอบอยู่อะใครทำไว้อะเอ้า
กู
เอ็กดีอบไก่อยู่อะ
เฮ้ย
<laughs> What have you done? What have you done? มันไม่ใช่ well done มันคือ What have you done?
เฮ้ยเดี๋ยวมันให้ปลากินได้จะเกิดให้กิน
XD คุณทำอะไรลงไป ถูกแน่นอนอุณหภูมิหายตามนี้เลยเฮ้ยแล้วกุญแจได้ยังอะกุญแจ
เอาปลาไปก่อนไหมปลาเยอะเลยไงตอนเนี้ย
เอากุญแจไม่เอาปลาเฮ้ยดูสิได้แล้ว
แซนด์วิชชีสยืด
เอาให้ใครกินอะป้า
โอ้ยอย่าไปแย่งให้อาหาร
คิดว่ามันท้องแตกตายแล้ว
มีอะไรทำหน้าทำยากๆป่ะนี่ไงเบอร์เกอร์อ่ะขนมปังผักกาด แล้วก็มะเขือแล้วก็ beef ผักกาดเราหานอกบ้านได้เนี่ย
ผักกาดเอามาใส่ในเซฟไว้หมดแล้ว
ไม่เห็นขนมปังไปซื้อขนมปังกับ beef เลยไอย่อย
อุณหภูมิ 4,000 องศาเซลเซียส
นี
ที่ใช้อยู่ด้านบน
่เบอร์เกอร์อร่อยกำลังปรุงอยู่
ซื้อมาชั้นสองดิ
ชั้นสองมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
แกเห็นฉันไหม
แกคิดว่าฉันเป็นเด็ก5-6 ขวบอะฟอปปอแดนกระโดด
ฟอร์ดไหน
เตะก้านคอโดด swinging
เมื่อกี้แกพูดเลยนะ
ไม่มีอะไรเอาเบอร์เกอร์ไปแล้วกัน
Hamburger
มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วเหรอเอาจากไป backroom อะ
มันต้องรอเวลา
ไม่ได้เรื่องเลยคนตกปลาไปตกเองก็ได้วะหลบไปฉันเอง
ดูอยู่คอยดู
เห็นควันเมื่อกี้ไหม
เพราะคุณไม่ทำเสียงหล่อไงกุญแจเลยไม่ออกมา
ก็ทำแล้วนะใช่เหรอ
เป็นไร
<laughs>
อยากทำมันเนี่ยอยากทำซุปอวกาศอ่ะมันใช้อุกกาบาต2 อันเราไม่มีอ่ะเอ้ยเงินจะล้านหนึ่งแล้ว10 ล้านเอ้ย10 ล้านแล้วซื้อเลยแก้วน้ำฟอปป้าขายอีก
โอ้ยเงินหายไปซื้ออะไรยังไม่ใช่จะซื้อ
ขึ้นมาดูดิขึ้นมาดูดิแก้วน้ำฟอปป้า
เหมือนคนสร้างเกมนี้เขามีแผนในอนาคตว่าเขาอยากจะขายของแบบนี้
แต่ว่าเงินขึ้นเร็วมากเลยเห็นไหมดูดิ
โอ้เงินอย่างเร็วอะแล้วมีของพวกนี้อะ
คนส่งนมมาไปดูดิข้างหลัง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปละเอ๊ะนมบูดบ๊ายบาย
เจอแล้วเหรอ
โอ้โหทำอะไรอ่
เอ้ยไหน
ตกปลาไปมากเขา
ฉันขอซื้อต่อแก
ได้ backroom key แล้ว
เอามาใส่ในตู้เซฟไปฉันหยิบเอง
โอ้โหทำไมมันดำขนาดนั้น
นี่คือนมไหมนะหรือเปล่านมไหมอ่ะ
แล้วคือทำไมใส่ทั้งกล่องอ่ะ
อ้าว
เอากล่องนมใส่ด้วยเหรอ
เออใส่เข้าไปสี่อันเลยมันออกไปงี้เอ้ย save ก่อน save มันบอกว่าป๊าป่วยเลยฉัน
เฮ้ย
ให้กินนมไหมเข้าไปป๊าป่วยเลยอันนี้ไป backroom แล้วไป หาน้ำอมรใน backroom ก่อนไม่มันต้องเป็นส่วนผสมบางอย่างที่ดีแน่นอน
เร็วเวลามีจำกัดนะ
เฮ้ยไม่คือเดินหมดแล้วมันทางตันหมดเลยอ่ะโอ้ยนี่ไง ไปต่อ
มันยังไม่หายป่วยเลยอ่ะ
น้ำอมร
เอาน้ำมาให้ฟับปักกินเร็วป่วย
เดินมาหลายห้องแล้วเนี่ยมันยังไม่เจอน้ำอมรเลย
ห้าห้องห้าห้องห้าห้อง
เฮ้ยเจอน้ำอมรแล้วโอ้
เฮ้ยมันกินเร็วอยู่นี่อยู่นี่
เอาน้ำอมรไป
ทำไมน้ำอมรมันกินแล้วมันมีสองชีวิต
น้ำอมรทำให้ต่อชีวิตไง ไอ้นี่ยัดปลาให้แมวเรือๆเลย
น้องแมวจะได้ฉลาดไปซื้อรถถังมาขับดีกว่า
เออไป
18 ล้านไป
รถถัง18 ล้าน
มันจะหนีไปอีกแล้วอ่ะ
เอ้าจะไปซื้อรถถัง
ไม่เป็นไรนะป้าป้าแกงหน้าเราสำหรับฉันนะลูบหัวลูบหัว
ชอบมันเฮ้ย
Mission begins in 60 seconds.
เฮ้ยผีมาฆ่ามัน
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งไม่
คนแปลกหน้า
อย่าทำฉันเอ๊ะระหว่างที่ฉันไม่อยู่เป็นไงบ้างเนี่ย
ทุกอย่างดีขึ้นเยอะเลยเว้ย
เฮ้ยมีเงินตั้ง23มาไม่ซื้ออะไรเลย
เฮ้ยฉันมีงานให้แกฉันอยากกินเค้กอะทำเค้กฉันกินหน่อยสิ เค้กทำอาหาร
จิ๊บจิ๊บ
หน้าตาบอกเป็นพ่อบ้านมากเลย
auto clicker คูณ3
มันหายไปไหน
ดูเงินดิไปดูเงินดิ
หวัดดีแม่ครัวทำอาหารให้หมดเลยได้ไหม
โอ้วัตถุดิบอ่ะ
วัตถุดิบมีอยู่ในกล่องเซฟแล้วขาดก็ไปจ่ายตลาดซะเดินออกไปเลี้ยวซ้ายเจอทันทีไอ้แม่หน้ามันน่าเตะมากเลยรู้ป่ะ หน้าอมทุกข์มากเลย
อยู่ด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพื่อนๆเรามีดาบ Excalibur
แต่ปืนฆ่ามันตายหมดแล้ว
เออไม่ต้องใช้แล้ว
มันจะเอากระดูกมาทำไม มันต้องการอะไรจากเรา
ภาพ engineer ลอยมาเว้ย ดึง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 เอาหมดเลยหมดเลย
ในไงชะตาขาดทุกตัว
มันถอยทับไปแล้วเว้ย
เนี่ยฉันชอบไอแมวตัวนี้เหลือเกินไอแมวที่ทำหน้าแบบเนี่ย
เฮ้ยเงินไป42 ล้านแล้วเหรอแล้วเราจะซื้ออะไรต่อ
75 ล้าน
เงินคูณ5
โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยพนักงานเอ้ยประธานบริษัท
แผนการในอนาคตของคนสร้าง map ไง
อ๋อ
แกลองไปต่อยหน้าคนคนนี้ดิเขาอาจจะมี stand Killer Queen โผล่มาก็ได้อะ
バイターダスト
ฮะ
อ้าว
โอ้เข้าสู่ฤดูหนาว
อ้าวนี่คือฤดูฝันร้ายของกิสลี่นะเจ้าไม่สามารถตกปลาได้เพราะน้ำเป็นน้ำแข็งไม่เอาแต่เดี๋ยวนะ
น้ำไม่แข็ง
น้ำไม่แข็ง
ตุ๊กตาหิมะ
กินไปซะอร่อยอร่อยเค้กหวานหวานกินเป็นเบาหวานตายไปเลยเบาหวานเรียกร้องหา
ใช้เห็ดเรามีต้องเราเห็ดเรามีเต็มเลยเฮ้ยอะไรยา backroom เหรอ
เราเอาเห็ดไปให้แมวเพื่อแลกของเหรอ
ซื้อยาได้เนี่ยเห็ดเต็มเลยเนี่ยเอาไปให้หมดเลย3 อัน
ทำไมมันดึงไม่ได้วะเอายังไงได้ละฉันเอามาให้แล้วเห็ด เหมียวเหมียวเอามานะนี่แลกของได้เจ้าขอเอาเห็ดมา
หน้ามอนได้ไหมครับ
อยากจะได้อะไรยา sanity อะเวลาเข้า backroom มานะนี่เอาไปเอ๊ะ backroom อะใครเข้า backroom มาควรมียานี่ติดตัวนะจะเข้าไปเองฉันเข้าไปเองเอายามาเอายามาเอายาวิ่งมาเดี๋ยวจะเข้าไปประจนภัยใน backroom อีกรอบยา speed วิ่งไวใน backroom สติใกล้จะหมดแล้วก็กินนี่ละ
Speedrun กินยาวิ่ง
วิ่งไปหลงทางไม่มีความหมายอะไรจำทางไม่ได้ก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้นเลย
A few minutes later.
ง่ำเข้าไปโอ้เพิ่มแค่นี้อ๋อฮะยาฮูเล่ฮูเล่ เอาไป เชี่ยวชาญกันเข้า backroom แล้วผมเข้าไปบ่อยซื้ออะไรอ่ะ
ทำไมเงินเพิ่มช้าจัง
นี่
เฮ้ยฤดู
โกโก้
ไอ้โกโก้เหรอ
หนาวไอ้นี่มันขายโกโก้เอาไปทำอะไรได้เอาให้ป๊อปป้ากินแล้วมันได้อะไรวะ
แก้หนาวมั้ง
warm นี่ไง
ใช่ใช่
warm up warm up ป๊อปป้า
ให้ แต่ว่าเรามีเตาเผาข้างล่างแล้วนะ
แกให้หัวไปไหนมาเมื่อกี้
ปลูกต้นไม้
มันจบแล้วอนาคินจะอยู่สูงกว่า
เกี่ยวอะไร วะ
I'm high ground
ลาดไปเบยเราฆ่าตำไป
อย่าไม่ลองอย่า
มันก็เป็นอะไรคิดที่ไม่ใช่เหรอวะที่โดดขึ้นมา
ไม่ไอ้นี่โดดลงไปหา
น้องบูดมาแก
ไอเด็กส่งนมบูดมาตู้เซฟอะไรวะเก็บของได้เป็นร้อยเลยแล้วนมอย่างเยอะเลยเว้ย
แอนต่อไปที่อะไรเดี๋ยว500 ล้าน
เข่าสุดเลยอะเจอแค่500 ล้านก็เข่าสุดแล้วเนี่ย
รูปหัวไม่ขึ้นแล้วต้อง
ชีสเบอร์เกอร์
ให้มันกิน
เบอร์เกอร์ใครอะ
ควินล็อกบูท
คือละคุณมันใช้งานได้
ไอ้ตายมันระเบิดอะตูม <laughs>
มันเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ limit อ่ะ
ไอ้นี่มันเพิ่มไม่ได้แล้วเหรอ
เพิ่มไม่ได้แล้วมันตันอยู่แค่นั้นแล้ว
เอ๊ะฉันเพิ่มฉันยอมตายดีกว่า
เอาจริง
เฮ้ยดูนี่ดิฉันมีอะไรเลียมมิงอะดูเหมือนว่าจะทำซุปจากซุปอุกกาบาตได้ซุปนอกโลกอะแต่ต้องใช้ไอ้เจ้าก้อนอุกกาบาต2 ลูกเลย
เอาเส้นไปทำนี่เดี๋ยวทำซุปผักดิ
จะลอยแล้วจะลอยแล้วจะลอยแล้ว พระเจ้าเชิญกดได้เลยลอยแล้ว
เป็นบ้า
แล้วหมดแล้วไอ้ figure มันอยู่ไหน
เน่ซื้ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เดี๋ยว ซื้ออะไรไปไม่ปรึกษาไม่ให้คนขายกดหน่อยอะโอ้ขาย figure แล้ว
โอ้โห figure
action figure มาเป็นกล่อง Roblox เลย
ได้ดูหน้า
หลอนว่ะเหมือนหนังไอ้เช็คกี้เลยมันเรียงโอ้โหน่ากลัวเงินขึ้นไวนะเอาจริงเล่นแป๊บเดียวก็จบเกมได้เหมือนกันนะถ้าเล่นติดๆกันหน่อย
อะไร
ครับ
อ่ะ
เอาเปล่าป้า
ไม่ใช่ป้า
ฟอปป้ามันอายุมันไม่แก่ลงเลยเอจมันยังศูนย์อยู่เลยมันไม่แก่ลงเลย
What will you have after 500 years แกอายุยืนยาว500 ปีแกจะมีอะไรเหลือ Is you dead I still have you
ทำไมไม่ซื้อแป้งมาแป้งหมด
นี่หนูมีแป้งหนึ่งถุง
ดูจากหน้าตาอายุแกอะแกเป็นพ่อคนได้แล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
หน้าตาแกดิตอนแรกแกไม่ได้หน้าตาอย่างเงี้ยแกอยู่กับพ่อนานเกินไปแล้วหน้าตาแกก็เหมือนพ่อขึ้นเรื่อยๆไป
ลูกเหมือนพ่อไง
เริ่มแน่เหมือนพ่อขึ้นทุกวันเลยเว้ยสักพักมันจะลอกคราบเป็นเหมือนพ่อแล้วก็แต่งตัวเหมือนพ่อกลายเป็นพ่อสอง
เออเหลือแค่500 ล้านแล้ว
ให้ AFK สักกี่ชั่วโมงเสร็จไม่ไหวไม่ไหวเยอะไปอ่ะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะเราเล่นพอประมาณพอแล้วล่ะ
โอ้โหอ้าว
ลุมกินลุมกินมาทำตัวเป็นแมงสาบเลยเว้ยมันตายมันจะกินกันเอง
เฮ้ยน้อง
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
โอ้
hyper
เอ้ยอย่าบอกว่าคือกัญชาเม
hyper คืออะไร
กัญชาแมว
โอ้โห
มันบ้ามันเมา
กัญชาเหรอ
มันบ้าแล้วแหละ
เฮ้ยดูเงินดิ
เฮ้ยไม่เงินมันขึ้นขนาดนะน้องไปซื้อไหน
ปลูกได้เลยมันปลูกได้
นี่ไง กัญชาถูกกฎหมายเนี่ยในแคทนิป
เอากัญชาให้แมวกินแมวปล่อยเงินออกมารัวๆเลย
ภาคนี้มันไม่มีเครื่องเนี่ยเปลี่ยนขี้เป็นปุ๋ยอ่ะ
งั้นเราต้องเปลี่ยนด้วยมือของเราเองเลย
แล้วมันต้องมีวิธี stack อะไรสักอย่างที่มันทำให้เงินเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากๆเลยเดี๋ยวเราให้แคทนิปมันแล้วแบบปาร์ตี้แล้วแบบทุกอย่างพร้อมกันให้หมดเลยไหม
ได้เลยเอา
แล้วก็ให้มันกินข้าวพร้อมกันเลยทำข้าวดิทำเค้กดิทำเค้กดิทำเค้กก่อน
ให้แม่บ้าน <laughs> จะว่าไปนี่ก็หน้าตาเหมือนในเฮฟวี่เลยดิวะ
หายาดูต่อไป
ยาห่างๆมาเนี่ย
หน้าอูดๆจะเป็นเหมือนกันไหมนมบูดมาแล้วนมเต็มบ้านแล้ว
เด็กส่ง
นมมันเยอะเกินไป
เต็มแล้ว
เจอเวลาฉันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง
ไม่ดี
ไก่แล้วไก่ล่าง
ผิวลอกอะ
โอ้ยพี่
เหมือนมันลอกอะผิวมันลอกแล้วเว้ย
ไปหยิบแคปนี้หน้าบ้านนี้น่าจะโตเสร็จละ
มีคุณเพิร์ดอยู่ไม่ต้องห่วงคุณเพิร์ดเขาสามารถได้ใช้ความฉลาด1 ล้านไอคิวของเขา ด้วยความฉลาดของคุณเพิร์ด
โอ้โห
ดูไม่ออกของมันเร็วขึ้นหรือเปล่าอะ
มันดูเหมือนเท่าเดิมไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วขอเสียง boxing สักทีดิ
บ็อกซิ่งเหรอ
เสียงวัยรุ่น boxing เว้ย
มา
เดินไปหา maid คนนี้แล้วเราพูดอัดหน้าหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี
เขาวิ่งหนีเลย
ไม่มีใครเอาค่ะ <laughs> ขอออกไป AFK แล้วกันนะมันไม่มีอะไรมันอยู่แค่ช่วงรอตังค์เดียว
โอเค
โอ้ย
ศัตรูตัวใหม่มันมีปืนมันมีปืน
ไม่มีดาบแป๊บนึงเอาดาบแป๊บนึงซื้อดาบั
ม นเอาปืนมานี่มันพวกแก๊งขวานซิ่งนี่หวะ
ฆ่ามันสิ
อะไรนะแกงขวานซิ่ง
เฮ้ยไปรุ่นแกงบ็อกซิ่งมาเนี่ยเฮ้ย
เสียใจด้วยคนอยู่ในภายในนี้เขามีวิทยายุทธกันไหมเตะเลี้ยงตัวกันเลย
ป้าหิวเลย
เอาฟบะ
จำอะไร
ไอ้แบ็ครูมใครออกก่อนชนะ
เชิญไปเลยฉันเบื่อแล้วเชิญ
ทำไมมันน่าเบื่อตรงไหน
ฉันไปมาแล้ว2 รอบฮัลโหล500 ล้านให้เด็กดูสักหน่อยก็ยังดีนะ
เฮ้ยเจอประตูที่3โอ้โหยังเก่งบอกเลยเฮ้ยเจอแล้วประตูที่4
โห
เอาตังค์มาดิ เก็บตังค์โอ้ตังค์ไม่กระเพื่องเลยให้มากี่บาทเนี่ย
เป็นประชาแมวมันยัง
เป็นไรวะ
แว้นแข่งกันอยู่ใน backroom ผียังต้องหลบให้โอ้ไม่แกแว้นเก่งจังออกมาเร็วจังเลยกินไปเลย
เด้ เมาละเมาละ
โอ้ดูกันดูกันใกล้จะ500 ล้านแล้วเพื่อนๆความฝันเราจะเป็นจริงแล้วเราจะทำให้ดีที่สุดในคลิปนี้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปป๊อปป้าคลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่าเล่นต่อไม่ไหวแล้ว
มาฟันชุบชับชุบชับไปอยู่นั่นแหละ
ตีดาบข้างหูแกไง
อะไรไอ้นี่ปัญหาอะไร แกมีอะไรมาโชว์เมื่อกี้อะ <laughs> ฉันทั้งใหญ่และยาวกว่าแกเยอะ
โอ้ยมาช่วยตกปลามาไม่มีอะไรทำอ่ะ
ต้นกัญชาอยู่ไหนหมดแล้ววะ
ใครแอบมาเด็ดไปวะมันมีคนแอบมาเด็ดต้นกัญชาฉันไปดูกัญชาบ่อยระวังกัญชาจะแค้นนะมันจะหยิบเจ้าของมาดูดเองเลย <laughs> yes
ไอ้
โอ้เงินหาย
โอ้โห
ไอ้นี่เหรอ
มันไม่ใช่ตัวดำตัวนี้เออตัวนี้เปล่า
ไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละ
มันคือฟอปป้าที่ซูมหน้าเข้าไปอีก
เอาล่ะคนดูสำหรับคลิปนี้เป็นไงกันบ้างน้องๆสนุกกันไหมเอ่ยนะสำหรับคลิปไอ้เจ้าฟลอปป้าภาค 2เอาจริงมันยังเหลือให้เราอีกนะแต่ว่ามันเหลือแค่การรอตังค์แล้วซื้ออย่างเดียวแล้วอ่ะจะเฉาตายกันก่อนนะน้องๆสามารถมาลองเล่นกันเองนะลิงก์เกมก็อยู่ด้านล่างอ่ะใครที่ดูมาจนจบเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์เกม Roblox หรือเกมอื่นๆลงช่องด้วยอย่าลืมกดไปนะเวลาลงคลิปอะไรเนี่ยจะได้ไม่พลาดมาดูก่อนใครเลยสำหรับคลิปนี้ต้อง bye bye ไปด้วยเสียงน้องโลลีละกันวันนี้น้องโลลีมาน้องโลลี bye bye คนดูหน่อย
บายบายจ้า